ได้โปรดเห็นใจผมเถอะครับ ผมเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เหมือนคนอื่นเขา ผมหวังเพียงแค่ได้รู้ว่าพ่อผมเป็นใคร และถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ ผมหวังเพียงแค่ได้กราบเท้าท่านบ้าง
ไม่ปรากฏคดีที่คุณอ้างถึงเลย ไม่มีการลักพาหรือข่มขืนคุณดาราพิจิตรวานิช
หนูจันเจ้าขาของยายจงกลับไปพระนครและแก้แค้นมัน ให้สาสม ไอ้สัตว์นรก
กูจะปราบพยศอีเวนนี่
ไอ้จันไร
เธอเปลี่ยนไปมากนะจันเปลี่ยนไปจนน่าใจหาย
น้ำหน้าอย่างมึงไม่มีวันทำได้หรอกไอ้จัน
มึงต้องเรียกกูว่าคุณจัน คุณช่วยเอาน้ำแข็งในโถนั่น มาถูหลังให้ผมหน่อยสิ
หยาบคายที่สุด
หยุดก่อกรรมทำเข็ญได้แล้วคุณจันมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
ที่มันยังทำร้ายกูได้ตอนเด็ก
แล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนกันครับแม่
แม่ขอโทษ
แม่ไม่ต้องมาพูดอะไรต่อไปแล้วผมจะไม่ฟังคำแม่อีกต่อไป
จำใส่กะลาหัวไว้นะมึงก็แค่ลูกคนใช้มึงกล้าดีไงมาสั่งสอนกู
มันก็สุดแล้วแต่กรรมที่เราก่อ
ไปหัวไปเลยไปหัวเลย
ทุกอย่างเนี่ย มันถูกลิขิตไว้หมดแล้ว